มีหยังมาเด้อเขาบอกว่า มาหาตกไปแก้วมันกลัวไปต้อง นั่นเอา มาแล้วสิ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตามสัญญาครับมื้อนี้ พามา อัปเดตครับรถไถ เจ้าแรดดง นี่ครับเบิ่งคันนี้ คันนี้ไปไกลเลยครับนี่ ตรงคุณแหละครับแถวชลบุรี ก็เป็นไปเหตุการณ์งานทั้งคุณเหมือนกันครับสั่งเหตุ อันนี้คือให้เบิ่งนี่ครับเป็น ชุดข้านหนาครับนี่ นี่ ครับ อันนี้เป็นลูกหมากปีกนก ตัวนี้ครับ กับบริเฮ็ดหยังยากนะครับนี่เพิ่นเฮ็ด คือเฮ็ดตรงลงมาเลยครับนี่ เฮ็ดตรงลงมาเลยบ่ได้เอียง บ่ได้เอียงสี่สิบห้าองศาบ่ได้เอียงหยังเลยครับตรงๆเลยครับมันก็ออกมางามเลยครับ ตัวนี้ เครื่องเครื่องนี่จักสิติดบ่ติดครับนี่ แล้วมาใส่ชุด ชุดเลี้ยวชุดพวงมาลัยครับนี่ ใส่คานช่วงนี้มาเลย เตรียมพร้อมนะครับตัวนี้มีดันหน้า นี่ครับคานคานดันหน้า อันนี้เป็นชุด นี่ครับชุดไอ้ ปั๊มไฮดรอลิก นี่ครับ ที่ใส่ แห้งเครื่องตัวนี้ครับขับ มูเล่ตัวนี้ ครับปั๊มไฮดรอลิก พอดีสร้างเขาไปเอาอะไรอยู่ พออยู่วันออกมาประกอบ หลังจากเบื้องตัวนี้แล้ว เดี๋ยวข้ามข้ามขั้นตอนไปเบื้องตัวที่ จะได้หลายเติบแล้วครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ใส่ ขั้นทรงขั้นซักแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย พวงมาลัย ใส่เรียบร้อยแล้ว ปั๊มไฮดรอลิก กำลัง พ่นสีไว้ฝามันแห้งครับ มาข้างนี้ครับอันนี้ นี่เป็นคันเร่งครับนี่ อันนี้เบรก ตัวนี้เป็นคลัตช์ นี่ครับระบบ ระบบเกียร์ ระบบเลี้ยว ตัวนี้เป็น ระบบเลี้ยว ฟังนี่ครับนี่ใส่โซ่ทดมานี่ นี่ครับมันใส่คานมานี่ ขึ้นมานี่ เอามาเป็นนี่นะครับเหยียบ เหยียบเลี้ยว ตัวนี้เป็นโค้งนี่นะครับนี่ โค้งสร้างดาว โค้งทุกรุ่นสามารถมาเฮ็ดได้ครับ ใครอยาก ได้แบบใดอยากได้แบบเร็วเอาโค้งเร็วๆกับโค้ง สยามนะครับไปมักเร็ว ตัวนี้ก็ที่มีก็ได้การได้ซ่อมแน่นะครับนี่ได้เปลี่ยนแนว มูเล่ อันจะแตกแล้วครับนี่ได้กินสายพาน อันนี้มันสิต่อ ต่อล้อออกไปครับเพื่อให้มันกว้างออกจักหน่อยเพราะว่า ถ้าช่วงล้อเอ่อ ระยะห่าง ของล้อสองฝั่งนี่ ให้มันห่างออกไปจักหน่อยถ้ามันจ่อหลายอยู่ไกลกันหลายมันที มันขวมง่ายครับว่าง่ายๆ ต่อขอต่อตัวนี้ ประมาณเจ็ดร้อยนะครับเดี๋ยวนี้ครับบ่ฮู้คือกันว่าที่เท่าใด แต่ว่าประมาณเลยประมาณว่าเจ็ดร้อยครับข้างละสามร้อยห้าสิบ มาเบิ่งคันนี้ครับแล้วเรียบร้อยแล้ว ทำงานแล้วเหรอครับนี่คันนี้ บ่แม่นบ่แม่นใหม่เลยครับนี่ทำงานได้ปีนึงแล้ว เดือนหน้านึงแล้วครับนี่ นี่ครับเบิ่งชุดไฮดรอลิก ผ่านด้านหน้า คันนี้แทบๆสิเป็นตัวท็อปเลยครับนี่มีไฟ ไฟเลี้ยว ติดไฟเลี้ยวให้พร้อม นี่ครับ เครื่องโคโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นี่ครับเบื้องช่วงล่าง แล้วแล้วเรียบร้อยก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ อันนี้มีระบบมีทุกระบบครับนี่ มีไฮดรอลิก ชุดไฮดรอลิกดันหน้า แล้วก็ ผานไถครับนี่ ผานส่วนมากข้างล่างนี่เฮ็ดผานสี่ผานให้ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับเด้อนี่ โอ้ฉลองเรือเหล็กครับรถ เจ้าแรดดง นี่ครับ ครับพามาเบิ่งผานด้านหน้าที่ ที่ดัดไปแล้วครับนี่ นี่ครับ เบิ่งความยาวครับ ความยาวของผานด้านหน้า เก้าสิบสอง ครับเก้าสิบสองเส้น ทางนี้สามสิบห้าเครื่องครับนี่ ทางนี้ไม่สั่น นี่ครับ โค้งแล้วล่ะ สำหรับไผที่เฮ็ดได้ครับเรื่องทางนี้สามสิบห้าเออสามสิบสองครับนี่ ทางนี้ เก้าสิบสอง มาเบิ่งครับประกอบไปแล้ว นี่ครับ ประกอบไปแล้วยังขัดยัง ลงสี นี่ครับใส่ขอบใส่ ใบมีดใบนี่แล้วเรียบร้อยมันสิอยู่ เม็ด ยี่สิบสามเส้นครับทั้งนี้ แล้วก็สลักจากทั้งนี้มา หานี่ครับแบ่งเครื่องแล้ว สิใส่อยู่ประมาณ ฮอดนี่ครับเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ กลางกลางระหว่าง ร่องนี้ครับนี่ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับกลางจากนี้มานี่ สี่สิบเส้นครับ มองใส่สลักสำหรับขอบได้ครับนี่ แล้วก็มาเบิ่งข้านครับบัดนี้ นี่ วัดจาก ข้อตัว ข้านนี่มาหานี่ นี่ครับ อ่าเมตร ยี่สิบเจ็ดครึ่งครับ เราก็จะวัดจากนี้มาหาหม่องหูสลักครับนี่ หาเส้นครับผ่าศูนย์กลางฮอดหูนี่ ทางนี้จะอยู่ใต้ท้องรถครับนี่ โอแมนครับทางนี้อยู่ทางหน้าทางหน้าใส่พานด้านหน้าครับนี่ ฝั่งนี้ ทางหลังใต้ท้องรถครับ ผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบเส้นครับ นี่ครับ ประมาณสิบเส้น นี่ครับมาเบิ่งชุด ไฮดรอลิก ยกข้างหลังครับนี่ยกผ่าน นี่ครับ จุดกระบอกพร้อมแกน ติดตั้งให้พร้อม ครับพามาเบิ่งกระบอก เอ่อถังใส่น้ำมันไฮดรอลิกครับผลิตเอง เหล็กกล่องหกนิ้ว นี่ครับเหล็กกล่องหกนิ้วสามมิล ปิดหัวปิดท้าย ทางนี้มันเป็นหกนิ้วเนาะครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง ระยะ นี่ครับ สิบหกเซน ปิดฝาแล้ว ฝั่งนี้เป็นเติมน้ำมันครับเติมน้ำมันเข้า นี่ครับ แล้วทางนี้ก็สิใส่สายไฮดรอลิกเป็น น้ำมันออกครับ ออกแล้วก็ไหลวนมาเข้าทางนี้ครับครับนี่มันจะเป็น ไหลวนเข้ามานี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตัวที่ ติดใส่กับรถแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับติดแล้วนี่ นี่ ตัวนี้เป็นตัวเติมน้ำมัน นี่ครับ โอ้สร้างมูลไว้เลยครับ ต้อง นี่ครับ หูเติมน้ำมันไฮดรอลิก ตัวนี้เป็นกระบอกเป็นถังไงครับตัวนี้ นี่ครับ ตั้งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ตัวล่างเป็นตัวเข้า ตัวนี้เป็นตัวออก น้ำมันเข้ามาสู่ปั๊มใส่โมเล่ตัวนี้ครับนี่ เนี่ย ทำงาน ขับน้ำมัน พอ คลิปต่อไปครับ นี่ สิมาอัปเดต สองขั้นนี่แหละครับนี่ว่าขั้นใดขั้นหนึ่ง เดี๋ยวสิ สร้างภาพประกอบ ข้านนาครับนี่ รอทั้งหนาชุดทั้งหนามัน นี่ครับ ขอนแดดครับครับขอเขาในโฮมก่อน นี่ครับห้อยขีดตมไม่ง่ายอยู่นี่เอามาเห็ด ขอบคุณ ที่เขามา ชมรถไถเจริญดงครับช่องอีสานบ้านนอกขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ อย่างที่บอกไว้แหละครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตเฮ็ดชุดคานล้อหน้า คลิปต่อไปครับ